สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ศูนย์นิทรรักษ์ศิริราช หรือ Siriraj Sleep Center เป็นศูนย์สุขภาพการนอนที่ให้การรักษาผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนในทุกๆเรื่องครับ
ปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่มีความผิดปกติเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เช่น นอนหลับมากเกิน นอนหลับน้อยเกิน หรือมีพฤติกรรมการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติระหว่างการนอนหลับ ปัญหาการนอนกรน หรือทางเดินหายใจถูกอุดกั้นขณะนอนหลับ ซึ่งปัญหานี้จะส่งผลเสียทั้งทางตรง ต่อผู้ที่มีความผิดปกติเหล่านี้เอง หรือผลเสียทางอ้อม ต่อผู้ที่นอนรอบข้างด้วย ดังนั้นจึงไม่ควรมองข้ามปัญหาเหล่านี้นะครับ โดยทั่วไป ศูนย์นิทรรักษ์หรือ Siriraj Sleep Center จะให้บริการการตรวจสุขภาพการนอนหลับ จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ด้วยทั้งคืน ซึ่งจะคล้ายกับโรงแรม หรือใกล้เคียงกับห้อง